โอ้ชมวิวบรรยากาศดีดี
ท่านหน่อย
จะไปแว้นไหนกันจ๊ะ
ไปหลังไปดูไหม
ไปดูหอย ไม่ไปงมหอยแล้ววันนี้ไม่ไปแล้วงมหอยมันหนาว ไปแว้นที่ไหนดี ผมพบ เสยหัวเสยหัว
ไปแว้นแว้นไปทั่ว
แว้นไปทั่ว ฟ้ายามเย็น ได้เที่ยว ได้เที่ยวก็มีความสุข ไปทั่ว ครั้งแรกกับการใช้ตู้อัตโนมัติของเด็กน้อย บ้านนาอย่างเรา เอาเร็ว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 ได้มาสองอย่างแล้วเนี่ย
นี่ยี่ห้ายี่ห้าเออกดสองห้า
เอาหมายเลขยี่ห้าเอากดกดยังไง
สองห้า
อ่ะอ่ะสองห้าเดี๋ยวก่อน
สอง ห้า
อ่ะหยอดตังห้าบาทหยอดไปห้าบาทนี่
เท่าไหร่ ห้าบาทเพื่อใส่ไปแล้วใส่ไปแล้ว
อ่ะมันมันมายังอะหล่นไหมอะลูก
น้องใส่ก่อนน่ะ
ไหน
น้องใส่เข้าไปก่อนหนูยังไม่ได้กดเลย
อ่ะเอากดหมายเลขใหม่
ออกกดก่อน มันต้องกดก่อนแล้วก็ใส่ ไม่ใช่ใส่ก่อนแล้วก็กดไหม
เออมันต้องมันต้องกดหมายเลขก่อนเห็นไหมเสียตังค์เลย เห็นไหมรอบนี้เสียตังค์เลย ต้องกดหมายเลขก่อนแล้วค่อยใส่ตังค์ลูก
เออเออรีบใส่จะรีบทำไมก็ไม่รู้
น้องไม่รู้ไง น้องไม่รู้อ่ะอีกรอบนึงอ่ะกดหมายเลขก่อนแล้วค่อยใส่ตังค์
ยี่ห้าเดี๋ยวกดเอง
อ่ะอ่ะกดกดหมายเลขอ่ะน้องหยอดตังค์
กดก่อน
อ่ะกดหมายเลข
สอง
สองห้าอ่ะห้าบาทใส่ตังค์
ห้า
อ่ะห้าบาทแล้วอ่ะหล่นไหมหล่นไหมไหน
นั่น
ฮานามิอุ้ยค้างมันค้างมันไม่ยอมหล่น
เกือบเกือบไปนิดเดียวอีกนิด
มันไม่ยอมหล่นเราเสียไปสิบบาทแล้วนะ <laughs> ยังไม่ยอมหล่นให้เราอีก
สิบห้าสิบห้านี้ก็ไม่หล่นเนี่ย
เมื่อกี้เรากดหมายเลขอะไรยี่สิบห้า
สิบแปดแล้วก็นั้นล่ะ
ไม่หล่นแล้วไม่หล่นแล้ว ถ้าเกิดว่ามันค้างอย่างเงี้ย มันมันไม่หล่นมาเราก็เสียไปเลยโอ้ย เออ
แล้วก็ตกนี้ปุ๊บ
เอออ่ะโอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูก มาช่วยกองทุน
เรื่องมันพังแล้วเข้ามากล้อง
มาช่วยกองทุนหมู่บ้าน อ่าไหนวันนี้ได้อะไรบ้างหยอดเราได้อะไรบ้างไหน ครั้งแรกกับการหยอดของเด็กน้อยหยอดเหรียญหมดไปกี่บาท
นี่ ได้ อ่ะ
<laughs> โอเคโอเค ประสบการณ์ชีวิตของเด็กน้อยตื่นเต้นกับการหยอดเหรียญและได้ขนมกันเนาะ